แอนนา ชวนชื่นเจ้าของตลกที่พูดไม่ชัดและมีวลีเด็ดมากมายที่ติดหูใครหลายๆคน และคลิปนี้ผมจะมาเล่าประวัติของเขากัน อเนก อินทจันทร์หรือชื่อเล่นแอนนา หรือที่รู้จักกันในนามแอนนา ชวนชื่นและหมอแหนม เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2496 ปัจจุบันอายุ 67 ปี เป็นนักแสดงตลกชาวไทยและอดีตตลกคณะมกจก แอนนาเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนไหหลำ เกิดที่อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรี หรือปัจจุบันคือจังหวัดสระแก้ว จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคาร จากนั้นจึงได้ย้ายมาอาศัยและเติบโตที่จังหวัดสมุทรปราการ และเข้ากรุงเทพในเวลาต่อมา โดยระหว่างที่อยู่กรุงเทพนั้นแอนนาได้อยู่กับพี่สาว งานแรกที่แอนนาได้ทำเนี่ยคืองานขัดสนิมในอู่รถยนต์ที่ไม่มีค่าแรง และได้ทำมานานเกือบปี ก่อนที่จะได้งานเป็นช่างสี เส้นทางตลกและผลงานของแอนนา เดิมทีนั้นแอนนาเคยทำงานในวงลูกทุ่งของสายัณห์สัญญา
เมื่อคืนสว่างเลยสิ
เล่นลิเกแหละ
ดัมมี่ ตี 4กว่าๆนอกสีด้วย
สีโพธิ์ดำ
สีกากี
และต่อมาแอนนา ชวนชื่นได้ย้ายมาอยู่คณะมกจกของจตุรงค์มกจก และมีชื่อว่าฮิปปี้มกจก เนื่องจากเขาไว้ผมยาวเหมือนฮิปปี้ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นแอนนา โดยการตั้งชื่อให้ของจตุรงค์มกจก และในเวลาต่อมาก็ได้ย้ายมาอยู่คณะชวนชื่น จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแอนนา ชวนชื่น แอนนามีชื่อเสียงโด่งดังจากการที่มีมุกตลกพูดไทยปนหมิ่นใต้แบบไม่ชัด ทำให้มีความหมายผิดๆถูกๆ เช่นคำว่าคุยเป็นคำว่า ถูกต้องเป็นถั่วต้ม น้ำส้มเป็นน้ำส้วม เป็นต้น และได้รับอิทธิพลการพูดไทยปนจีนแบบไม่ชัดนี้มาตั้งแต่เด็กๆ เนื่องจากแถวบ้านแวดล้อมเต็มไปด้วยคนไทย และคนจีนหลายเชื้อสายทั้งจีนแต้จิ๋วและจีนไหหลำ แอนนาเริ่มใช้มุกตลกแบบนี้มาตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องแสบสนิทศิษย์สายหน้าในปีพ.ศ. 2549 รับบทเป็นโปรโมเตอร์ที่ล้อเลียนทรงชัยรัตนสุบรรณ
หรือจะไม่ดื่มอะไรหน่อยอ่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีน้ำแดงกับน้ำส้วม
น้ำส้วมไม่เอา
ของฟรีเรื่องมากเนี่ย มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม มีน้ำส้มจะกินน้ำแดง มีไม่นวดจะกินไอ้นี่ มีเป๊ปซี่จะกินโคลา มีแฟนต้าจะกินสไปร์จะกินอะไรกันนะไอ้เหี้ย
แอนนาเคยเปิดร้านอาหารที่ถนนรามอินทราแต่ไม่ประสบความสำเร็จ จากนั้นจึงได้ขายเสื้อผ้าแบบสำเร็จรูปแบบเปิดท้ายขายของหลังกระบะ และขายก๋วยเตี๋ยว
หรือจะเอาเส้นอะไร แบะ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  ต้องแต่งอะไรเส้นอะไรมีแต่แบะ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  มาทำแดกเองเลย สิ่งนี้ใช่ไหม
โอเค จะไม่หา
อ้าวฟุก
ก่อนจะมาเป็นตลกแบบเต็มตัวและมีผลงานเด็ดๆมากมาย เช่น หลวงพี่เท่ง2รุ่นฮาร่ำรวย รับบทเป็นมิสซิสซิปปี้หรือเท่าแก่ปี้ โหดหน้าเหี่ยว 966 รับบทเป็นเจก หลวงพี่เท่ง3รับบทเป็นเท่าแก่ฉัตรชัย และผลงานที่ถือว่าทำให้คนทั่วไปจำเขาได้เนี่ยก็คือบทหมอแหนมในซิทคอมเรื่องนัดกับนัด ซึ่งเวลานั้นเนี่ยคุณแอนนาดังมาก มีคนเลียนแบบการพูดของเขาเนี่ยเยอะเลย และก็ได้มีผลงานอื่นอีกมากมายที่ผมไม่ได้กล่าวถึง
หัวต้มแล้วครับ
ชีวิตส่วนตัวของแอนนา แอนนาเคยมีภรรยามาแล้ว 4 คน ก่อนที่ในปัจจุบันจะคบอยู่กับคุณเก๋ โดยเริ่มแรกเนี่ยแอนนาเป็นฝ่ายเข้าไปจีบคุณเก๋ ทีแรกคุณเก๋ก็ลังเลเพราะตลกคาเฟ่เนี่ยเขาจีบไปทั่ว แต่เนื่องจากแอนนาเป็นคนชอบทำบุญ และคุณเก๋เองก็ชอบทำบุญเช่นกัน จึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยเข้ากันได้ สมัยก่อนคาเฟ่จะปิดตี 3ตี 4แอนนากับคุณเก๋จะชอบนัดกันไปซื้อโลงศพที่วัดหัวลำโพง เพื่อไปไหว้เสด็จพ่อร.5ที่ลานพระรูปและไปจบที่วัดเชิงหวายใส่บาตร9องค์และถวายสังฆทาน จากนั้นก็กลับบ้านนอนแล้วก็แยกย้ายกัน พอถึงเวลาทำงานก็มาเจอกัน เดือนหนึ่งจะไปทำบุญด้วยกันแบบนี้ประมาณ 5-6 ครั้ง และชีวิตทั้งคู่เนี่ยก็ผ่านความลำบากมาอยู่เรื่อยมา ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวความรักของแอนนากับคุณเก๋เนี่ยก็ไปดูได้ในรายการคุยแซบโชว์เลยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปประวัติแอนนา ชวนชื่น ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ